ตอนนี้นะคะเราถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราชื่อ โรงแรม
บ้านมัณฑนา
บ้านมัณฑนานะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาดูที่พักของเรากันว่าในห้องมีอะไรให้บ้าง อันดับแรกเลยขวามือเราห้องน้ำเปิดไฟ เด้ นี่ มีผ้าเช็ดเท้า ก็มีของทั่วไปเนาะที่เขาให้เรา แล้วก็อันนี้อ๋อ มีอ่างด้วยนะ มีอ่างอาบน้ำ แต่เป็นอ่างเล็กๆกระทัดรัด แล้วก็
อืมขอบคุณ shower ใหญ่ด้วย
เนี่ยค่ะสระผมได้เลย อ่าต่อไป แล้วก็นี่นะ ฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็จะมีไม้แขวน แล้วก็เนี่ยค่ะ มีกระเป๋าเล็กน้อยของเรา ถูกใจที่สุดคือไดร์เป่าผม ชอบที่สุด มีไดร์เป่าผมให้เราด้วย
ตู้เซฟ
แล้วก็มีตู้เซฟ ใครเอาของมีค่ามาก็ใส่รหัสได้ แล้วก็มีแก้วน้ำ เดี๋ยวนะ ทำไมไฟตรงนี้มืดจังเลย เราเปิดไฟให้ก่อน ไม่ใช่ นี่ นี่ค่ะ ข้างหลังเตียง นี่
อืม นี่นะ
เนี่ยค่ะ เตียงกว้าง นุ่ม นิ่ม นิ่ม แล้วก็ตู้เย็น มีอะไรบ้าง
นี่อะไรมั่ง
มีน้ำฟรีให้เราสองขวด
น้ำฟรีสองขวด
ก็มีทีวี
ทีวี
แล้วก็มี Wi-Fi ฟรี
จอแบน อืมใช่
Wi-Fi รหัส Wi-Fi จะอยู่หลังคีย์การ์ดที่เขาให้มาแต่ละห้อง
อือฮึ ห้องเราอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ห้องเราอยู่ชั้นหก
ชั้นหกอ๋อวิวดีไหม
แล้วก็จะบอกว่า วิวดีมาก
นี่ก็โอเคอยู่นะ
แต่มันก็ไม่ได้เชิงว่าดีซะทีเดียวแต่
เออไม่ได้แบบติดทะเล
มันติดทะเลแต่ทะเลไกลๆ
ไกล
ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่ได้ติดแบบเห็นสวยงาม เพราะว่าในราคา ย่อมเยามันก็ได้แค่นี้อะนะเออ
ใช่แต่แต่ถามว่าที่พักโอเคเลยนะ
โอเคอยู่
แล้วก็ ห้องพักเขาสะอาดมาก ไม่มีกลิ่นอับไม่มีอะไรนะ
มันกึ่งกึ่งอพาร์ตเมนต์อะนะ
ใช่ และนี่ค่ะดูระเบียง
เออ เออกว้างมาก
เราซื้อของมากินนั่งกินตอนกลางคืนได้
อือฮึ
มาค่ะมามาดูดู นู่น
มันทะเลอยู่ไกลๆ
เห็นทะเลแล้วนะนู่น แล้วก็รอบๆทางโน้นซ้ายมือเราก็จะเป็นภูเขา
อืม
นะคะ
เมืองเมือง
แล้วก็
อยู่
ที่มันดีอีกอย่างหนึ่งที่เราพักตรงนี้คือหนึ่ง มันใกล้ตลาดโต้รุ่ง
อือ
คือหาของกินง่าย เหตุผลหลักที่มาหัวหินครั้งนี้ก็คือ หาของกิน แล้วก็สอง ใกล้ท่ารถทัวร์ คือเดินออกไปเนี่ยค่ะ ปากซอยของเราก็จะเป็น ท่ารถทัวร์เลย กรุงเทพหัวหินหรือกรุงเทพปานอะไรสักอย่างนี่แหละ
อืม อืม
ค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะกลับรถไฟก็ได้เนาะเมื่อ
ได้ก็เดินไปอีก
ประมาณ
โลโลกว่าๆอืม
โลนิดๆเนาะไม่ถึงโลครึ่งเดินนะคะ เดินเลาะไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
เราโชคดีที่มาวันนี้คืออากาศไม่ร้อนมาก
ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าไงมันเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะแต่คือฝนก็ไม่ได้ตกนะ
อืม
ก็คือสามารถแบบเดินเที่ยวได้แล้วตอนเย็น
ตอนเย็นไปไหนอ่ะ
ฮะ
แล้วตอนเย็นไปไหน
ตอนเย็นเราจะไปโต้รุ่ง
<laughs> อืม
แล้วก็จะไป สะพานปลา
อ๋อ
เป้าหมายของเราชัดเจนคือ หาของกิน
แต่ตอนนี้ เที่ยวในประเทศเงียบมาก
ใช่เงียบจริงๆไม่มีเลยแบบว่าร้านค้าแบบว่า ร้านแบบซบเซาอะค่ะแบบอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเนาะ
ใช่
ทะเลพวกอะไรเงี้ยหัวหินหรือแบบที่ใกล้ๆที่ทุกคนสามารถไปได้อะค่ะไปช่วยพ่อค้าแม่ค้ากัน
อือฮะ อืม
เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเขาก็มีแบบจ่ายคนละครึ่ง
อืม
เที่ยวด้วยกัน
อืม
เนาะเราแบบ คือมันก็ครึ่งๆอะค่ะเราอย่าไปคิดอะไรเยอะไปเที่ยวในประเทศไทยก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเที่ยวข้างนอก
อืม ใช่ ห้องพักนี้ก็ใช้เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหม
ใช้เที่ยวด้วยกันเหมือนกัน
อืมถ้าราคา
จากราคาเท่าไหร่นะคะอันเนี้ย
ถ้ามันเต็มเต็มมันก็น่าจะ
พันพัน
พันกว่าบาท
เนาะ
พัน พันสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
พันสี่แต่เราจ่ายไปแค่แปดร้อยนิดๆเนี่ยค่ะแล้ว
แปดร้อยอืมแปดร้อยแปดร้อยสิบบาท
คือห้องมันโอเคมากอะ
อืม
โอเคทุกอย่าง
ก็โอเคอะได้ในราคาแปดร้อยสิบบาทได้ห้องขนาดนี้แต่ไม่มีอาหารเช้านะ
เนาะ ใช่ คืออาหารเช้า
เราไม่ซีเรียสเพราะว่าเราใกล้ตลาด
ซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียสเราจะไปหาของกิน
อยู่ใกล้ตลาด
<laughs> เราอยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้ร้านอะไรนะเมื่อกี้เนี้ยที่เราจะไปกัน
อ่าตอนเช้าน่าจะเป็นร้าน
กาแฟ
เจ๊กเปี๊ยะ
เจ๊กเปี๊ยกอะไรเนี่ยแหละค่ะอืม
เออหมูปิ้งลงแต่
ใช่
ใกล้มาก
เราจะไปหาของกินที่แบบว่า เป็นร้านค้าเล็กๆเนาะเราไปอุดหนุนแม่ค้ากันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อให้เขาได้อยู่รอดไป
อืม
นะคะ
ไทยช่วยไทย
เดี๋ยว ไทยช่วยไทยเที่ยวไทยเนาะ
อืม
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอพักก่อนนะ
ไทย ครับผม